แข่งกันเลยนะ
อ่ะ
อ้าว
อะไร
ซานิมาซานิมา
ทุเรศตรงไหนอะ
มาตบมือตบมือ
เราจะสรุปรวบเลยคือเอา acting เดียว
อ่า
โดนผีหลอก
ให้เราทำอะไรอ่ะ
ทำทำท่าตกใจดิผีหลอกอ่ะ
โอเค
ห้า สี่ หยุดหยุดคุยหยุดคุย
เขาจะ acting
เขาอธิบายอยู่
โอเค หนึ่งห้า สี่ สามสอง action
ผีหลอก
สุดยอดสุดยอดครับผม
นี่
ไอ้ที่ร้องกรี๊ดไม่ได้ตกใจผีนะ ไฟดู
อ้าวพวกเรา ผ่านไม่ผ่าน
ยกมือยกมือ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า คนเดียวไม่ยกเก้าคะแนนเก้าคะแนน
อ่าโอเค
มาเซ็กซี่กันกับประโยคที่ว่าปลาทะเลน้ำลึกปลาทูน่าปลาแซลมอนมีไขมันไม่อิ่มตัวกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าโอแซงโก
แม่อย่าไปทะเลาะเขา
ไม่พอไม่พอใจโอแซงโก้มานาน
เขาอยากให้สนุกเฉยเซ็กซี่ก่อน
โอเค
สี่ สาม สอง action
แน่ใจนะครับว่าเซ็กซี่
เอาเอาแล้ว
ปลาทะเลน้ำลึก
คาดหวังคาดหวัง
ปลาทูน่า
คาดหวังคาดหวัง
ปลาทูน่า
ยังได้อีก
ปลาแซลมอน
ไปกันใหญ่แล้วเฮ้ย
ไขมันไม่อิ่มตัว กลุ่มหนึ่ง
โอ้ย
ที่เรียกว่าโอเซงโก้ที่เรียกว่าโอเซงโก้
ตอนท้ายที่เด็ดสุดครับคุณผู้ชมครับโอแซงโกกับปลาทะเลน้ำลึกไขมันไม่อิ่มตัวเซ็กซี่สุดๆครับซานิเอาไปเลย
มาครับขอดูเฉพาะโอแซงโกเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
โอ้โหสิบคะแนนเต็มครับ เก่งจริงๆตอนนี้เอ้ย